Mujahara Mujahara คืออะไร Mujahara ใช้เรียกผู้คนที่ทำบาปแล้วเปิดเผยบาปที่ตนได้ทำลงไป นี่เป็นปัญหาใหญ่ประการหนึ่งในปัจจุบันในโลกออนไลน์และเฟซบุ๊ก ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในหะดีษซอฮีฮ์ของบุคอรีและมุสลิม ซึ่งรายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮู ความว่า มุสลิมทุกคนในอุมมะห์ของฉันสามารถจะได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ยกเว้นผู้ที่ป่าวประกาศถึงความชั่วที่เขากระทำ Mujahara คือผู้ที่กระทำบาปในช่วงกลางคืน กล่าวคือไม่มีใครเห็นบาปที่เขากระทำลงไป เพราะอัลลอฮ์ได้ปกปิดบาปของเขาเพื่อไม่ให้ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง แต่ในวันรุ่งขึ้นเขาผู้นั้นกลับไปเล่าหรือป่าวประกาศให้เพื่อนฝูงหรือบุคคลอื่นฟัง ถึงบาปที่เขาได้กระทำลงไปอย่างน่าไม่อาย ทั้งๆที่อัลลอฮ์ปกปิดบาปของเขาเอาไว้ แต่เขากลับฉีกสิ่งปิดกั้นนั้นออกด้วยน้ำมือของเขาเอง พวกเขาไม่ได้พูดออกไปเพราะรู้สึกผิด เพื่อปรึกษาหารือ ไม่ได้พูดออกไปเพื่อพยายามหาทางปรับปรุงแก้ไข หรือให้คำแนะนำบางคน เช่น กล่าวตักเตือนผู้อื่นว่า อย่าทำผิดเหมือนที่ฉันเคยทำมาก่อน แต่ Mujahara คือกลุ่มคนที่อวดอ้างบาปของตน พูดอย่างน่าไม่อาย เมื่อเรานำบาปของเรามาเปิดเผย มาพูดในวงสนทนาอย่างไม่สำนึกคิด อวดถึงบาปของตน การกระทำลักษณะนี้สอให้เห็นถึงปัญหาความศรัทธาในระดับลึกลงไปกว่านั้น นั่นคือการไร้ซึ่งความละอายต่ออัลลอฮ์ ยกตัวอย่าง Mujahara เช่น คุณแอบสูบบุหรี่ โดยที่ผู้ปกครองจับไม่ได้ แชทกับมุสลิมมะในทางชู้สาว ฟังเพลง เที่ยวกลางคืน สิ่งเหล่านี้เป็นบาปทั้งสิ้น แต่บาปนั้นได้รับการปกปิดจากอัลลอฮ์ เพราะอัลลอฮ์ทำให้ไม่มีใครรู้ว่าคุณทำชั่ว แต่ทว่าเมื่อไหร่ที่คุณโพสต์บาปที่คุณทำในโลกโซเชียล ไม่ว่าจะเป็น status รูปภาพ หรือเนื้อเพลง นั่นแหละคือ Mujahara ซึ่งเป็นการทำให้บาปนั้นรุนแรงขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งในสายตาของอัลลอฮ์ Mujahara ทำให้บาปที่ไม่ใหญ่โตนักกลายเป็นบาปที่ใหญ่ขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น หากบุคคลผู้นั้นไม่แยแสและไร้ซึ่งความละอาย กับบาปที่ตนเองได้ทำลงไปเรื่อยๆ เขาผู้นั้นอาจหลุดออกจากศาสนาอิสลามก็เป็นได้ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่าการเปิดเผยว่าตนเองทำบาปอย่างน่าไม่อาย เป็นเสมือนการบอกว่า ใช่ ฉันรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์สั่งห้าม เป็นสิ่งผิดบาป แต่ฉันก็ยังทำ ฉันไม่แคร์ และยิ่งไปกว่านั้น ฉันจะอวดให้คนทั้งโลกรู้ว่า ฉันดื้อดึงต่อคำสั่งใช้ของพระองค์ มันจึงเป็นสถานภาพที่ล่อแหลมในการตกเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธา แม้ว่าคุณพลาดพลั้งทำบาป ไม่ว่าจะเป็น สูบบุหรี่ สูบบารากุ ฟังเพลง เสพสื่อลามกอนาจาร ไม่คุมฮิญาบ ไม่ว่าบาปที่คุณทำนั้นจะเป็นรูปแบบไหน จงพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะปกปิดบาปนั้นของคุณ พยายามปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงตนเอง ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ และจงอย่านำบาปที่เคยทำนั้นไปประจานตนเอง เช่น การโพสต์ลง เฟซบุ๊ก หรือสื่อโซเชียล ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าจงออกห่างจากบาปที่อัลลอฮ์สั่งห้ามไม่ให้ปฏิบัติใครก็ตามที่เผยไผทำบาปให้ปกปิดบาปของเขาดังเช่นที่อัลลอฮ์เมตตาให้ม่านกั้นเพื่อปกปิดความชั่วที่เขาได้ทำลงไปและจงเตาบัตต่อพระองค์อย่าไปบอกใครถึงบาปที่ทำไปแล้วเราต้องปกปิดบาปของเรา ซอฮาบะห์ท่านหนึ่งชื่อมาเอสรอฎิยัลลอฮุอันฮูหลงทำผิดประเวณี จากนั้นเขามาบอกท่านนบีว่าเขาได้ทำซินา ท่านนบีหันหน้าไปอีกทางหนึ่งเพราะไม่อยากรับฟังบาปของเขาเสมือนเป็นการบอกเขาอย่างเป็นนัยยะว่าเขาควรเตาบัตต่ออัลลอฮ์และหยุดประจานบาปของตนเองให้ผู้อื่นฟัง แต่ท่านมาเอชยังคงพูดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอีกว่าเขาทำซินา ท่านนบีหันหน้าหนีเป็นครั้งที่สองและสามจนครั้งนี้ท่านนบีถามเขากลับไปว่าท่านยังมีสติดีอยู่หรือไม่เพราะถ้าหากท่านสติไม่ดีจะได้ไม่ต้องรับบทลงโทษด้วยการขว้างด้วยหินจนตาย แต่ท่านมาเอชปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เสียสติ ท่านนบีพยายามหาข้ออ้างให้เขาโดยถามว่าท่านเคยแต่งงานมาก่อนหรือไม่เขาตอบว่าใช่ส่วนในอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีสั่งให้ซอฮาบะห์ดมว่าเขามีกลิ่นสุราหรือไม่เพราะถ้าหากใช่เขาจะไม่ต้องถูกขว้างด้วยหินเพราะถือว่าทำซินาไปในขณะที่ขาดสติ แต่เหล่าซอฮาบะห์ไม่ได้กลิ่นแอลกอฮอล์ในตัวเขา และนี่เป็นจุดที่ท่านนบีต้องตัดสินใจให้เขาได้รับบทลงโทษทางศาสนา ท่านมาเอชรอฎิยัลลอฮุอันฮูต้องการได้รับบทลงโทษในดุนยานี้เพราะเขาไม่อยากจะต้องพบกับอัลลอฮ์ในสภาพที่เป็นคนบาปเขาอยากจะตายโดยสภาพที่เตาบัตต่อพระองค์แล้ว จงปกปิดบาปของท่านเหมือนที่อัลลอฮ์เมตตาสร้างม่านกั้นไม่ให้ผู้คนรับรู้ถึงบาปที่คุณทำลงไป ถ้าคุณไม่ละอายใจกับตัวคุณเองอย่างน้อยละอายใจต่ออัลลอฮ์ผู้ทรงเมตตาที่คุณกำลังฝ่าฝืน